สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนอากาศแปรปรวนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงครับ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ที่สำคัญช่วงตั้งแต่บ่ายถึงค่ำนะครับเตรียมเก็บของด่วนพื้นที่ต่อไปนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันตั้งแต่ช่วง บ่ายถึงค่ำกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง ที่สำคัญฝนรอบนี้ มีลักษณะของ ลมกระโชกแรงด้วยต้องจับตาเฝ้าระวังนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงท่านผู้ชมกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักเป็นสีแดงเลยนะครับวันนี้ต้องเตรียมรับมือสีแดงนี่คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากกว่า เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำก็ประกอบไปด้วยนะครับภาคใต้เป็นหลักประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงหนักนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากกว่า เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปนอกจากนั้นก็ยังมีพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนวันนี้ ประกอบไปด้วยระนองพังงากระบี่ปัตตานีและก็นราธิวาส นี่คือกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน แต่เดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับหลักในช่วงบ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตโมเดลล่าสุดไปด้วยกันแล้วก็เตรียมรับมือเริ่มที่ภาคใต้ก่อนในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้ภาคใต้จังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานี แล้วก็ทางด้านจังหวัดสงขลา พัทลุง แล้วก็เข้ามานครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีจนถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรนี่คือเป็นจังหวัดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากต้องเฝ้าระวัง แล้วก็หลังจากนั้นโซนทางด้าน ตอนบนเน้นฝั่งตะวันตกจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งช่วงเช้าหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกมาแล้วนะครับแล้วก็จังหวัดตากราชบุรีตรงนี้คือโมเดลช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาเดี๋ยวไปไล่ดูช่วง สิบสี่นาฬิกาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายฝนเริ่มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโซนนี้ มาดูฝั่งนี้ภาคเหนือเน้นทางด้านตะวันตก เริ่มที่จะมีคลื่นกระแสลมฝั่งตะวันตกจากเมียนมาตีเข้ามาทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับอาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ ระวังฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตก อมก๋อยเชียงใหม่ลี้ลำพูน แล้วก็เชียงรายตรงนี้เชียงรายเชียงใหม่ลำพูน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก นี่คือโซนทางด้านภาคเหนือ พบพระแม่สอดท่าสองยาง จังหวัดตากโซนที่ติดกับเมียนมานี้ต้องระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ จังหวัดน่านนะครับ จังหวัดน่าน แล้วก็จังหวัดพะเยาจนถึงเชียงรายบางส่วน นี่คือในช่วงแรกของวันนี้โมเดลประมาณ สิบสี่นาฬิกาบวกลบนิดหน่อยนะครับ ช่วงบ่าย นอกจากนั้นทางด้านภาคกลาง ราชบุรีสวนผึ้ง ราชบุรีจอมบึงโพธาราม เมืองนครปฐมสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ ช่วงบ่ายมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้ ส่วนตะวันออกพัทยาสัตหีบปลวกแดงระยองชุมแสงแกลงโซนนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคกลางต่อเนื่องมายังภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะจุดนี้นะครับฝั่งทางด้านตะวันตกตะกั่วป่าท้ายเหมืองเมืองพังงาเกาะยาวอำเภอพนมอำเภอพระแสงบ้านนาสารเขาพนมอำเภอเมืองกระบี่ภูเก็ตนะครับตรงนี้ฉวาง ทุ่งสง นครศรีธรรมราชชะอวด แล้วก็บางแก้วควนเนียงตรงนี้นะครับหาดใหญ่สงขลาปัตตานีสะบ้าย้อยนาทวีจะนะ แล้วก็ยะลาลือเสาะนราธิวาสโซนนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่เลยนะครับภาคใต้เป็นพื้นที่เสี่ยงสีแดงโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในส่วนของกลุ่มฝน เตรียมรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องและก็แช่นานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในโซนทางด้านภาคใต้ เดี๋ยวมาดูช่วง บ่ายแก่ๆนับช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกา ภาคเหนือยังคงเป็นโซนจุดเดิมนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเสมิงอำเภอแม่วาง อำเภอพร้าวเชียงดาวชัยปราการแม่สวยเชียงรายอำเภอพานอำเภอเมืองเชียงรายพญาเมงรายนะครับอำเภอแม่ใจวังเหนือ อำเภองาวแล้วก็ ลำพูนลำปางครับดอยเต่าเชียงใหม่ลี้ลำพูนร้อมแรดลำปางอมก๋อยเชียงใหม่ ท่าสองยางจังหวัดตากนะครับแม่ระมาดแม่สอดแล้วก็พบพระโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก โดยเฉพาะโซนทางด้านฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับฝั่งที่ติดกับเมียนมา มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงจะเห็นว่าคลื่นกระแสคลื่นลมฝั่งตะวันตกจากเมียนมาเริ่มตีเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้อากาศจะมีความแปรปรวนสูง โดยเฉพาะโซนภาคเหนือฝั่งตะวันตกกับภาคเหนือตอนบนนะครับ ภาคกลางนะครับกาญจนบุรี ราชบุรี ไม่ว่าจะเป็นสวนผึ้งโพธารามเมืองราชบุรีเมืองนครปฐมกำแพงแสนบางเลนกาญจนบุรีไซโยก ต่อเนื่องมาถึงสมุทรสาคร กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็ขึ้นมาถึงพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครนายก นี่คือในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาช่วงหัวค่ำวันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นพัทยาระยอง พัทยาระยองชลบุรี ส่วนภาคใต้ยังต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะฝั่ง ภูเก็ต พังงาตะกั่วป่าคุระบุรีของระนองแล้วก็กระบี่เขาพนมอำเภอพระแสง บ้านนาสารอำเภอฉวางนครศรีธรรมราชนับเมืองนครศรีธรรมราชท่าศาลา สิชล ขนอมท่าชนะ ชะอวดพัทลุงตรัง สงขลาแล้วก็สะบ้าย้อยยะลานราธิวาสลือเสาะปัตตานีนาทวี สุไหงโกลกนะครับโซนนี้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคใต้นี่ตกเรียกว่าสามวันสามคืนเลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็เตรียมขนของขึ้นที่สูงหรือว่าเก็บของ ให้อยู่ในที่สูงส่วนทางด้านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ต้อง เตรียมขนของแล้วก็ดูในส่วนของ สิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับรวมทั้งต้นไม้ใหญ่ ก็ควรจะทำให้แข็งแรงก็ไม่ควรจะไปอยู่ในบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่แข็งแรงนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาไปดูช่วง สิบแปดนาฬิกายังคงเป็นโซนจุดเดิม จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าวอำเภอชัยปราการแม่สวยแม่วางอำเภอสะเมิงเมืองเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่แจ่มดอยเต่าอมก๋อยเชียงใหม่ ท่าสองยางแม่สอดพบพระอุ้มผางจังหวัดตราด ภาคเหนือเน้นภาคเหนือตอนบนกับทางด้านฝั่งตะวันตกก่อนในวันแรกนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้จะเป็นไซโยกสวนผึ้งเมืองกาญจนบุรีโพธารามราชบุรีนครปฐมกำแพงแสนบางเลนสองพี่น้องสามโคกปากเกร็ดกรุงเทพนครปฐมสมุทรสาครพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครนายก ชลบุรีโซนนี้ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลา ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมาก นี่คือในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาช่วงหัวค่ำนะครับไปดูช่วง ดึกๆ ยี่สิบนาฬิกานะครับเริ่มจะ ค่ำคืน ยี่สิบนาฬิกา จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเชียงแสนอำเภอ แถวโซนฝั่งที่ติดกับเมียนมานะครับแม่สายเชียงแสนแถวท่าขี้เหล็กแม่จันพญาเมงรายเมืองเชียงรายอำเภอเทิง เชียงคำเชียงม่วนพะเยานะครับอำเภอพานอำเภอแม่ใจอำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านชัยปราการเชียงใหม่ ระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงตรงนี้ช่วง ประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ส่วนตะวันออกเป็นจันทบุรีแล้วก็ระยองจันทบุรีตราดระยองแล้วก็สระแก้วปราจีนบุรีบางส่วน ในขณะเดียวกันภาคใต้ นครศรีธรรมราช สงขลายะลา นราธิวาส ปัตตานี แล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิด ฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้ พอไปดูดึกมากขึ้นนิดนึงนะครับ ไปดูช่วงดึกๆ ก็จะเป็นโซนตะวันออกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นระยอง จันทบุรีตราด ระยองนี่อำเภอแกลงอำเภอสัตหีบของชลบุรีอำเภอเมืองระยองอำเภอแกลง จันทบุรีอำเภอขลุงนะครับ โป่งน้ำร้อนตราด แล้วก็ วัฒนานครสระแก้ว ตาพระยา ฝั่งนี้ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงตรงนี้ดึกๆ แล้วก็มาอีกแล้วนะครับ รอบดึกภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ชะอวด พัทลุง ทุ่งใหญ่ หาดใหญ่ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุไหงโกลก ลือเสาะนะครับ โซนนี้นี่คือช่วงเที่ยงคืน ช่วงเข้าใกล้เที่ยงคืน ในขณะที่โซนภาคเหนือยังต้องระวังพายุฝนฟ้าคะนอง จังหวัดเชียงราย อำเภอพาน แล้วก็มาด้านฝั่งตะวันออกมากขึ้น พญาเมงราย อำเภอเทิง อำเภอเชียงคำ เชียงม่วน พะเยา อำเภอทุ่งช้างของจังหวัดน่าน ตรงนี้ อำเภอพานเชียงราย อำเภอเมืองพะเยา ก็ระวังในส่วนของลูกเห็บตกนะครับ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้ นี่คือในช่วงประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมามากขึ้น แล้วก็มาดูพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเที่ยงเดี๋ยวดูพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิด ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปโซนทางด้านภาคใต้ ทางด้านฝั่งนี้ชุมพรทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับสุราษฎร์ธานีคุระบุรีตะกั่วป่าพังงากระบี่ แล้วก็ทางด้านสงขลานะหาดใหญ่สงขลาพัทลุง ปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาส ตรงนี้มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลฝนฟ้าคะนองนครปฐมนะครับ ราชบุรีบางส่วน แล้วก็พอช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็จะเห็นนะครับ โซนสีเข้มนี้ต้องเฝ้าระวัง ตรงนี้ดอยเต่าเชียงใหม่ลี้ลำพูนอำเภอเมืองลำพูนรอยต่อระหว่างลำพูนกับเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่วางอำเภอเมืองลำพูนอำเภออมก๋อยร้อมแรดลำปาง ตรงนี้มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะแม่สอดพบพระท่าสองยาง แล้วก็อำเภอพานเชียงรายเชียงดาว เชียงม่วนพะเยาอำเภอเมืองพะเยานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสวนผึ้งราชบุรี สวนผึ้งราชบุรีจอมบึงโพธารามเมืองราชบุรีนครปฐมกำแพงแสนบางเลน อำเภอเมืองกาญจนบุรี นครนายกสระบุรีโซนนี้นะครับ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัทยา สัตหีบระยองแกลง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตกระบี่คุระบุรีทุ่งใหญ่นะครับ ยะลานราธิวาสตรงนี้นะครับมีที่เห็นเป็นสีนี้ก็คือให้เห็นโมเดลที่อาจจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตก อพอช่วง ค่ำๆนะครับ สิบหกนาฬิกาก็จะเป็น ยังคงเป็นจุดเดิมแม่สอดอุ้มผางอมก๋อยพบพระอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภองาลำปางโซนนี้นะครับ เชียงดาวชัยปราการลี้ลำพูนแม่แจ่ม อำเภอเมืองตากกำแพงเพชรพิษณุโลก แล้วก็ ราชบุรีนะครับกำแพงแสนนครปฐมบางเลนสองพี่น้องอู่ทองสุพรรณบุรีเมืองกาญจนบุรีจอมบึงโพธาราม ไซโยกสวนผึ้งราชบุรี มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ส่วนภาคใต้ระนองภูเก็ตกระบี่บางส่วน ที่ตรงนี้ให้เห็นโมเดลสีเข้มนะครับ แล้วพอช่วงค่ำ ภาคเหนือทางด้านตอนบนนะครับเชียงราย รอยต่อระหว่าง ภาคเหนือกับแถว ชายแดนเมียนมาชายแดนสปป.ลาวนะครับจันทบุรีตราดแล้วก็สระแก้วตาพระยาโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับนี่คือในช่วง ประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาแล้วก็ไปดูช่วงกลางคืนนะครับช่วงดึกๆโซนภาคใต้ยังต้องเฝ้าเฝ้าระวังหนักนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาพัทลุง จนมาถึงนราธิวาส ระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ภาคใต้นี่อาจจะเจอฝนตกหนักแช่ ข้ามวันข้ามคืนหลายวันนะครับ นี่คืออัปเดตโมเดลแล้วก็ถ้าดูในส่วนของคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมวันนี้ ดูวันนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์นี่นะครับ คาดการณ์ปริมาณฝนสะสมวันอาทิตย์นี้ ก็จะเห็นโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะที่สุดก็คือเป็นเน้นทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาส แล้วก็ทางด้านสุราษฎร์ธานีชุมพรประจวบคีรีขันธ์ราชบุรีกรุงเทพนครปฐมโซนนี้นะครับฝั่งตะวันตกส่วนภาคเหนือเน้นภาคเหนือตอนบนนะครับแถวเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ที่คาดว่าจะมีปริมาณฝนสะสมเยอะแล้วก็สระแก้วระยองจันทบุรีตราดในส่วนของ โซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีกลุ่มฝนตกหนักที่สารภีเชียงใหม่อำเภอหางดงนะครับอำเภอเมืองลำพูนอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่อำเภอแม่ออนเชียงใหม่อำเภอเมืองปานลำปางอำเภอวังเหนือ อำเภอเมืองพะเยาแล้วก็แจ้ห่มลำปางนะครับฝนตกหนัก ฝนชุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็อำเภอเถินลำปางอำเภอสบปราบก็ช่วงเช้าหนักอยู่ที่โซนลำปางนะครับในส่วนของกลุ่มฝน แล้วก็ส่วนจุดอื่นยังไม่มาต้องรอบ่ายถึงค่ำนะครับบ่ายถึงค่ำน่าจะชุดใหญ่พอสมควรในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ เช้านี้ ในโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเริ่มมีแล้วปากพนังนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอท่าศาลา อำเภอหัวไทรอำเภอควนขนุนพัทลุงป่าพยอม แล้วก็อำเภอควนกาหลงสตูล อำเภอหาดใหญ่สงขลา อำเภอสุขีรินนราธิวาสจะแนะนะครับนี่คือกลุ่มฝนในช่วงเช้า แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักวันนี้เดี๋ยวไปดูข้อมูลนิดนึงนะครับ วันนี้หลายพื้นที่ เน้นช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมาดูนะครับวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยากำแพงเพชรและตากนะครับ วันนี้ ภาคเหนือหนึ่งแม่ฮ่องสอนสองเชียงใหม่สามเชียงรายสี่ลำพูนห้าลำปางหกพะเยาเจ็ดกำแพงเพชรและแปดตากนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าพายุฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งเน้นอีสานตอนใต้ก่อนนะครับวันแรกวันนี้นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดต่อไปนี้หนึ่งอุทัยธานีสองสระบุรีสามกาญจนบุรีสี่ราชบุรีห้าสมุทรสงครามและก็หกสมุทรสาคร หกนี่ฝั่งทางด้านตะวันตกของภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับต้องเฝ้าระวัง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดต่อไปนี้หนึ่งนครนายกสองปราจีนบุรีสามสระแก้วสี่ฉะเชิงเทราห้าชลบุรีหกระยองเจ็ดจันทบุรีแล้วก็แปดตราด ก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับในส่วนของภาคตะวันออก ในส่วนคลื่นคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ มาดูภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระนองพังงาและกระบี่นะครับอาจจะถึงภูเก็ตด้วยได้ดูจากโมเดลเมื่อกี้นี้นะครับ คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนี้หนักนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้หนึ่งประจวบคีรีขันธ์สองชุมพรสามสุราษฎร์ธานีสี่นครศรีธรรมราชห้าพัทลุงหกสงขลาเจ็ดปัตตานีและก็แปดนราธิวาสเรียกว่าครบทุกจังหวัดฝั่งอ่าวไทยนะครับ คลื่นนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณสองเมตรฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรระวังคลื่นสูงนะครับแล้วก็นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ นี่คือในส่วนของ การแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ในโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันนี้กรมอุตุนิยมศูนย์อุตุนิยมวิทยาก็แจ้งเตือนอากาศแปรปรวนนะครับ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์ อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนตอนล่างแล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ใต้ฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ